แห่จวกสนั่นคุณผู้ชมหลังดาราวัยรุ่นไทยชื่อดังนะคะ โพสต์แซะทำไมชอบยุ่งรอยสักคนอื่นค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคือในปัจจุบันค่ะ รอยสักเนี่ยกลายเป็นกระแสนิยมนะคะ ที่แพร่หลายมากขึ้นในหมู่คนรุ่นใหม่ ทั้งในแวดวงแฟชั่น ศิลปะ หรือแม้แต่ในวงการบันเทิงค่ะ ที่หลายๆ คนคุณผู้ชมเลือกที่จะแสดงออกถึงตัวตนนะผ่านรอยสัก ไม่ว่าจะเป็นการสักลายเล็กๆนะคะที่มีความหมายเฉพาะตัว หรือว่าการสักที่มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความมีรายละเอียดทางศิลปะ รอยสักเนี่ยคุณผู้ชมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนสมัยใหม่นะที่แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์และก็อิสรภาพในการแสดงออก แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้คุณผู้ชม นิกคุณาธิปปิ่นประดับนะคะเป็นนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังค่ะ ได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะ โดยบอกว่า สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยผู้คนยังไม่เลิกเรื่องรอยสักคนอื่นกันอีกหรอนะคะ มีจุดๆด้วยน่าจะไม่ใส่เกือกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วข้อความดังกล่าวเนี่ยมันก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ คือมีคนจำนวนมากเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นโจมตีแนวคิดของนิกค่ะ แล้วข้อความของนิกคุณผู้ชมถูกตีความไปในหลายแง่มุม บางคนเนี่ยมองว่านิกกำลังเรียกร้องให้สังคมเปิดใจกว้าง แล้วก็ยอมรับการแสดงออกทางร่างกายของผู้อื่น แต่อย่างไรก็ตามแต่คุณผู้ชมมีชาวเน็ตจำนวนมากนะคะที่เห็นต่าง โดยชี้ว่าแม้มันจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แต่รอยสักเนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นที่มันซับซ้อนในสายตาของคนบางคนทำให้การยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบททางสังคม และก็วัฒนธรรม เราลองดูความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมว่าเขามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะ อย่างท่านแรกคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าเนี่ยสักจนเหมือนคนขี้คุก แต่ไม่พอใจเวลาเขามองเป็นพวกขี้คุก แล้วพี่เนี่ยจะไปสักแต่แรกทำไมวะ จะปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีก ห้าร้อย ปีข้างหน้า คนเรามันก็ต้องมองคนที่ภายนอกก่อนอยู่แล้ว ทำตัวยังไงเขาก็มองแบบนั้น จะให้เขาชื่นชมยินดีกับลายด่างๆของพี่หรออย่างนี้นะคะ แล้วก็มีการขำมาคุณผู้ชม ต่อมาอีกท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเบสที่เป็นนักแสดงอีกคนที่สักเต็มตัวเนี่ยยังให้สัมภาษณ์เองเลยว่ารอยสักทำให้พลาดโอกาสดีๆไปหลายอย่าง ก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ และอีกท่านเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเรื่องวรรณะชนชั้นยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นคุณผู้ชมก็มีคนเข้าไปแชร์โพสต์ดังกล่าวนะคะไปต่อว่า แต่ก็มีคนจำนวนมากเหมือนกันที่เข้าไปแสดงความเห็นในเชิงเห็นด้วยกับดาราหนุ่มนะคะเป็นจำนวนมาก เราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนกันดีกว่านะคะว่าเขาเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ อย่างท่านแรกที่เห็นด้วยเนี่ยเขาบอกว่าคนพวกนี้เนี่ยนะที่ชอบว่าคนอื่นมองแต่เปลือกนอก ไม่มีการชื่นชมแถมยังว่าเสียหาย คนพวกนี้เนี่ยอยู่ให้รกโลกไปทำไมก็ไม่รู้นะคะ เมื่อไหร่จะตายกันให้มันหมดไป ไม่ชื่นชมก็น่าจะดูให้เพลินตา แต่กับการชอบติคนนู้นคนนี้ไปทั่วตายเพราะปากที่ชอบว่าคนอื่น ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าปากเลยนะคะ ต่อมาอีกท่านนึงค่ะเขาบอกว่า ส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยมองว่ารอยสักมันคือความเรียวนะคะ มองว่าบนโลกความเป็นจริงเนี่ยการสักคือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่ช่างสักได้แสดงความสามารถของตนเอง ได้ทำผลงานที่ตัวเองชอบ เลี้ยงชีพตัวเองนะคะ ส่วนมุมมองของคนที่สักผู้คนมักจะเปรียบเทียบกับยุคสมัยก่อน ก็มองว่าคนสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะมี story ที่ค่อนข้างไม่ดีเกี่ยวกับรอยสัก เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไม สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ถึงยังมีคนมองว่าการสักไม่ดีนั่นเองค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมแล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของคนทั้งสองมุมมองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยหลายๆประเทศแล้วก็สังคมทั่วโลกนะคะ รอยสักค่ะยังคงถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือว่าเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ที่ไม่ดี แม้ว่ารอยสักจะเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะ และก็มีการยอมรับในวงการแฟชั่นวงการศิลปะมากยิ่งขึ้น แต่ความคิดเห็นเชิงลบค่ะเกี่ยวกับรอยสักเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ในสังคมบางกลุ่ม โดยเฉพาะในประเทศที่มีวัฒนธรรมอนุรักษ์นิยม และการมีรอยสักเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อโอกาสทางอาชีพนะคะ แล้วการยอมรับในครอบครัวกันเอง หรือว่าแม้แต่การปฏิบัติต่อกันในสังคมก็ตามค่ะ